ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูวรรณก็อยากจะมาฝากถึงเพื่อนๆคนไหน นะคะที่ ประเมินนะคะวิทยาฐานะวเก้านะคะหรือว่าว พี เอ ของเราแล้วไม่ผ่านการประเมินนะคะแล้วไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงตอนนี้อารมณ์ดิ่งมากนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะเราต้องดึงเราออกมาจากอารมณ์ดิ่งนะคะอารมณ์เสียใจอารมณ์ผิดหวังนั่นก็คือนะคะตั้งสติก่อนเพื่อนๆต้องตั้งสติก่อนนะคะแล้วก็บอกตัวเองว่าปัญหาตอนนี้ที่เรากำลังเผชิญอยู่มันคืออะไรนะคะมันคือเราไม่ผ่านการประเมินวิทยาฐานะหรือว่าเลื่อนวิทยาฐานะว พี เอ ของเราเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำค่อยๆเริ่มจากนะคะ เอาเขาเรียกว่าข้อคอมเมนต์ของกรรมการมาดูก่อนนะคะกรรมการบางท่านอาจจะเป็นข้อคอมเมนต์ที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะว่าเพื่อนๆบกพร่องตรงไหนแต่ก็จะมีบางท่านที่ใส่ความคิดเห็นลงไปด้วยนะคะอันไหนที่มันเป็นข้อความคิดเห็นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะรู้สึกขัด กับกับสิ่งที่เพื่อนๆทำเช่นเพื่อนๆบางคนนะคะมีการใช้สื่อแต่กรรมการบอกว่าไม่มีการใช้สื่อนะคะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราสอนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำให้มันชัดหรือว่าเขียนในแผนอาจจะไม่ได้เขียนให้มันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปแก้แผนเราใหม่นะคะทำให้มันชัดเจนทำให้มองเห็นภาพ มีการใช้อ่ะสื่ออะไรก็พูดขึ้นมาให้มันชัดเจนนะคะหรือว่าเวลาเราสอนนักเรียนเราก็ทำให้กรรมการเขาเห็นอย่างชัดเจนนะคะอีกอันนึงก็คือนะคะ ขั้นตอนในการของการ เริ่มเริ่มในแก้ไขผลงานก็คือเราเอาข้อคอมเมนต์มาปรับแก้งานของเราใช่ไหมคะ กรรมการคอมเมนต์ตรงนี้เราก็มาปรับตรงนี้กรรมการคอมเมนต์ตรงนี้เราก็มาปรับตรงนี้ แล้วก็เราก็เอาแผนของเรามากางดูนะคะ เปิดแผนใหม่เอาแผนที่เราส่งอะค่ะมาดูใหม่นะคะว่าเราต้องปรับตรงไหนบ้างไล่ตามตัวชี้วัดให้มันตรงนะคะว่ามันมีครบนะคะแปดตัวชี้วัดที่กรรมการอยากเห็นในคลิปสอนของเราหรือเปล่านะคะไปไล่ดูแผนก่อนแล้วเอาแผนมาแก้นะคะแก้เสร็จก็ไปอัดคลิปสอนนะคะแล้วเวลาเวลาที่เราเรามาดูแผนเนี่ยเพื่อนๆต้องไล่ตั้งแต่นะคะ จุดประสงค์นะคะว่าปัญหาที่ที่เพื่อนๆเจอแล้วเพื่อนๆอยากให้นักเรียน แก้ให้นักเรียนเนี่ยจุดประสงค์เราตั้งไว้ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเรามีการวัดผลประเมินผลอย่างไรสมมุติเราอยากให้เกิดข้อที่หนึ่งเราอยากให้เกิดตรงเนี้ยกับผู้เรียนสมมุติเราอยากให้เกิดผู้เรียนเกิดความรู้เรื่องนี้นะคะ ในเนื้อหาในแผนเนี่ยเนื้อหาตัวไหนที่มันทำให้เกิดผลลัพธ์ตัวนี้นะคะแล้วเพื่อนๆมีการประเมินอย่างไรก็คือเหมือนกับว่าต้องทำให้มันสอดคล้องกันแล้วก็ชัดเจนนะคะหลังจากนั้นค่ะ เราก็ไปสอนนะคะส่วนคลิปที่มาและแรงบันดาลใจนะคะก็ตามเนื้อมาเลยค่ะตามหัวข้อมาเลยว่ามันเป็นคลิปที่มันเป็นสภาพปัญหาสภาพปัญหาของเราที่เราเจอกับเด็กอะค่ะ มันมีที่มาแล้วก็แรงบันดาลใจอะไรที่เราทำให้เราอยากมาทำเรื่องนี้นะคะในการในการที่จะทำในการที่จะแก้ปัญหาให้กับผู้เรียนนะคะ จะอัดใหม่ก็ได้นะคะคลิปสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจหรือว่าเราถ้าเรารู้สึกว่าคลิปเดิมมันโอเคแล้วเราก็สามารถใช้คลิปเดิมได้นะคะ ก็ เป็นกำลังใจนะคะให้กับเพื่อนๆแต่ถ้าใครไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะเช็คไอ้แปดตัวชี้วัดยังไงนะคะเรา search คำว่า แปดตัวชี้วัด วอ พี เอ มันก็จะขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆก็ลองเอามาไล่เทียบดูในแผนของของเพื่อนๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ไม่ผ่านนะคะ มีหลายคนเลยที่ครูวรรณเข้าไปอ่านในกลุ่มแบบผู้ที่เขาไม่ผ่านนะคะในการ เลื่อนเลื่อนนี่แหละ วอ พี เอ เรานี่แหละนะคะแล้วก็พบว่าหลายๆคนคือ เสียใจยังตั้งหลักไม่ได้อารมณ์ดิ่งมากท้อเหนื่อยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกท่านจะสามารถก้าวผ่านนะคะความเขาเรียกว่า จะไม่เรียกว่าอุปสรรคก็ถือว่าเป็นอุปสรรคเนาะถ้าเกิดกรณีเราไม่ผ่านอุปสรรคในครั้งนี้ได้นะคะเชื่อว่าคุณครูทุกท่านเก่งอยู่แล้วนะคะแต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างมันอาจจะทำให้เรามีความเครียดนะคะที่จะต้องทำผลงานอีกอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ รอบนี้น่าจะผ่านทุกท่านแน่นอนเป็นกำลังใจให้นะคะ